ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่าย กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงหัวข้อ 3.1 แผนภูมิแท่งนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับในหน้า 126 การอ่านแผนภูมิแท่งมีวิธีการที่มีการย่นระยะนะครับ พิจารณาการนำเสนอข้อมูลแสดงจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม พศ 2561 2 แบบดังนี้ แบบที่1นะครับจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม 2561 นะครับ แนวตั้งคือจำนวนคน 0 20 40 60 ไปถึง 160 แนวนอนคือเดือนนะครับ มกราคม กุมภามีนา เมษา พฤษภา นะครับ นี่คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 จำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม พศ 2561 เหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างนะครับ คือแนวตั้งที่เป็นจำนวนคนนะครับ จะมีการย่นนะครับ มีการย่นระยะนะครับ แนวนอนก็จะเป็นเดือนนะครับ ซึ่งการย่นระยะก็คือเริ่มจาก 0 แล้วก็ไป 128 นะครับ 132 ซึ่งห่างกันอยู่เพียงแค่ 4 จำนวนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ย่นนะครับ แต่ตรงนี้คือเห็นชัดเจนว่าห่างกันทีละจาก 0 ไปถึง 20 ก็ห่างกัน 20 จาก 20 ไปถึง 40 ก็ต่างกัน 40 นะครับ แต่ตรงนี้เมื่อย่นลงมาแล้วนะครับ ระยะที่ย่นกับแต่ละช่วงนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ตอบคำถามจากการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวนะครับ ข้อที่ 1 แต่ละเดือนมีจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชนเท่าใด เราก็จะได้ว่านะครับ มกราคมมีเท่าไหร่ครับ มกราคม มีอยู่ทั้งหมด ตรงนี้นะครับประมาณ 150 คน กุมภาเท่าไหร่ครับ กุมภานะครับ ตรงนี้ 136 ตรงนี้ 132 เพราะนั้นอยู่ระหว่างนี้ก็คือ 135 คน มีนา เดือนมีนานะครับ 132 ช่วงห่างนี้ห่างกันอยู่ 4 เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 133 คน เมษานะครับ 148 คน พฤษภา มีอยู่ ตรงนี้คือ 28 ข้างบนคือ 32 อยู่ตรงกลางนะครับ 28 นับมาอีก 2 ก็คือ 130 คน เดือนใดข้อ 2 เดือนใดมีจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดมากที่สุดและเดือนใดมีจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดน้อยที่สุดเดือนที่มากที่สุดคือ เดือนไหนครับ คือเดือนมกราคม นะครับ มากที่สุด คือ เดือน มกราคม น้อยที่สุด เดือนไหนครับน้อยที่สุด เราดูแล้วเดือนที่น้อยที่สุดคือเดือน พฤษภาคม ข้อ 3 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2561 มีจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชนทั้งหมด มากกว่าหรือน้อยกว่า 500 คนนะครับเราก็นำจำนวนนี้มาบวกกันนะครับ100บวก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 100 1 2 3 4 5มีอยู่5เดือนเดือนละไม่น้อยกว่า500คนเพราะฉะนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่า500ครับคำตอบก็ต้องเป็น มากกว่า500คน นะครับเพราะนับเฉพาะวันละ100เดือนละ100นะครับเราก็ได้500แล้วนะครับแต่ว่าแต่ละเดือนมีมากกว่า100ข้อที่4จำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชนในเดือนมีนาคมและเดือนพฤษภาคมรวมกันมากกว่าหรือน้อยกว่าเดือนกุมภา กี่คน เดือน มีนานะครับมีประมาณ133คน กับเดือนพฤษภามีประมาณ130คน รวมกันก็ประมาณ263คน มากกว่าหรือน้อยกว่าเดือนกุมภาเดือนกุมภามีเท่าไหร่ครับมี135เพราะนั้นคำตอบก็ต้องมากกว่า นะครับก็เอา263ลบ135นะครับก็จะเหลือ128คน ข้อที่5การอ่านข้อมูลจากการนำเสนอแผนภูมิทั้งสองแบบแบบใดอ่านได้ง่าย และได้รายละเอียดที่ชัดเจนกว่ากันนะครับถ้าเราพิจารณาเราจะเห็นว่าแบบที่2นะครับอ่านง่ายกว่า เพราะอะไรเพราะมีช่วงแต่ละช่วงค่อนข้างจะใกล้ชิดกันกว่านะครับแต่แบบที่1ค่อนข้างจะห่างนะครับก็เลยกะ จำนวนย่อยลงไปได้ยากนะครับเพราะนั้นแบบที่ง่ายกว่าคือแบบที่2นะครับ ทิ้งท้ายจากการนำเสนอข้อมูลทั้ง2แบบจะเห็นว่าแบบที่2มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน ช่วยให้การอ่านแผนภูมินั้นง่าย และได้รายละเอียดที่ชัดเจนกว่าแบบที่ 1 การย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนเหมาะกับข้อมูลที่ แต่ละ รายการมีปริมาณมากๆ หรือข้อมูลมีที่แต่ละรายการมีปริมาณใกล้เคียงกันมากนะครับ เช่น 135 กับ 133 นะ148 กับ 150 ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะใช้วิธี การนำเสนอใน แผนภูมิย่นระยะก็คือแบบที่ 2 นั่นเองนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ